สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง X สระบุรีบารมีหลวงพ่อเดิมอีกเช่นเคยครับ วัตถุประสงค์ในการจัดทำวิดีโอขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะต้องการเผยแพร่ นะครับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อที่จะต้องการเผยแพร่นะครับวัตถุมงคล ประเภทมีดหมอของหลวงพ่อเดิม นะครับแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมี วัตถุมงคลประเภทมีดหมอมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับและต้องการที่จะ ศึกษานะครับแล้วก็สะสม นะครับประเภทมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง บอกว่ามันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศนะครับวันนี้ผมออกมาทำวิดีโอข้างนอก ข้างข้างนอกบ้านนะครับเพราะว่า บรรยากาศมันก็จะนะครับมีเสียงนกเสียงแมกไม้อะไรต่างๆนะครับ รบกวนนิดหน่อยนะครับอาจจะนะครับก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีนะครับมีดหมอที่ผมถืออยู่นะครับ เป็นมีดหมอขนาดปากกานะครับของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อ่าเล่มนี้ครับ วันนี้เราก็ไม่ต้อง อารัมภบทอะไรมากนะครับวันนี้เราก็ ก็จะพาให้ทุกท่านได้รับชมบารมีนะครับแล้วก็ความสวยงามนะของของมีดด้ามนี้นะครับ อ่านี่นะครับ มีดด้ามนี้เป็นมีดขนาดปากกานะครับ เป็นด้ามงาฝักงานะครับ อ่า นะครับเล่มนี้ เนี่ยนะครับ อ่านำงาฝักงา นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มพิจารณาไปทีละจุดนะครับแล้วก็ ทีละขั้นทีละตอนนะครับ ว่ามีดหมอด้ามนี้นะครับ มีความสวยงามและก็เก่า ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีนะครับจะมีความสวยงามขนาดไหนแล้วก็ มีดด้ามนี้เป็นของช่างอะไรนะครับไปพิจารณากันไป ทีละจุดนะครับ เริ่มต้นนะครับก็จะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ มีดด้ามนี้ก็อย่างที่บอกเป็นด้ามงาฝักงานะครับเพราะนั้นด้ามก็จะเป็นงา นะครับแล้วก็ ฝักก็จะเป็นงาเห็นไหมครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับงาเก่า เพราะนั้นจุดต่อมาคือเราก็จะดูความเก่าของงานะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลาย อี พี นะครับหลายวิดีโอก่อนนะครับ งาก็จะมีงาที่แบบ <coughs> เก่าแต่ก็ไม่ได้ใช้ผ่านการใช้งานก็จะมีลักษณะสีอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็งาเก่า นะครับผ่านการใช้งานก็จะมีลักษณะสีอีกอย่างหนึ่งครับอย่างที่เห็นอยู่นะครับ เพราะนั้นงาที่เก่ามีความสวยงามผ่านกาลเวลาเป็นแปดสิบปีร้อยปีนะครับ เขาก็จะมีความเก่าความฉ่ำของเขานะครับแล้วก็มีความ แตกนะครับ เขาเรียกว่าแตกรากผักชีเห็นไหมครับ นะเห็นไหม ก็จะมีความสวยงามนะครับเป็นรอยลั่นร้าวนะครับแตกเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของงานะครับผ่านการเวลาแล้วก็ผ่านการใช้งานก็จะมีรอยลั่นร้าวแบบนี้นะครับ จุดต่อมานะครับก็จะมาดูตรงแหวนรัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ แหวนรัดกันตรงนี้นะครับก็จะเป็น นาคนะครับ น่าเห็นไหม น่ นะครับเก่ามากต่อไปก็จะเป็นจุดที่ พี่นายจุดหนึ่งก็คือตรง ถ้วยรัดกันตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็แหมรัดกันตรงนี้เห็นไหมครับ ความพิเศษของมีดปากกาด้ามนี้ก็คือตรงเส้นแหมรัดกันตรงนี้ครับ เส้นกลางเนี่ยก็จะเป็นทองเห็นไหมฮะ ซึ่งตรงด้ามกันตรงนี้ก็จะเป็นสามกษัตริย์นะครับก็คือตรงนี้จะเป็นนาคเงินแล้วก็ทองนะครับอ่านี่ก็เช่นเดียวกันครับนาคแล้วก็เงินแล้วก็ทอง นะครับนี้นาคนะครับนี่เงินนี่ทอง เห็นไหมครับเส้นจุดไข่ปลาอะไรก็จะชัดเจนนะครับเรียงเม็ดชัดเจนเส้นแหมก็จะมีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับ นะครับ บ่งบอกได้ว่าเป็น วัสดุและเป็นอุปกรณ์ เป็นวัสดุในชุดเดียวกันที่นำมาประกอบมีดด้ามนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ เส้นแหมตรงเส้นที่แปดเห็นไหมครับก็จะมีจุดไข่ปลาชัดเจน นะครับแล้วก็เส้นแหมเส้นกลางตรงกันตรงนี้ ก็จะเป็นทองเห็นไหมครับ ความพิเศษนะครับขึ้นมาด้ามนี้ ทีนี้เรามาดูตรงแหมรัดกันนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับเรียงเม็ดชัดเจนเห็นไหม จุดไข่ปลาก็จะชัดเจน นะครับแล้วก็แหมรัดกัดรัดปอกตรงนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ มองดูองค์รวมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแหมชุดเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ จุดไข่ปลาจะชัดเจนแล้วก็มีความสวยงาม งาก็จะเก่านะครับเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับงาก็จะฉ่ำงาฝัก ฝักนะครับก็จะฉ่ำมาเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับลวดลายภายในนะครับ นะเห็นไหมครับมีดด้ามนี้เป็นเสมาใบโพนะครับเป็นของช่างฉิม นะครับนี้ผมใช้ดูตรงลายตอก ลายตอกนี่ก็จะคมชัดลึกมากๆนะครับเห็นไหมครับ เป็นรอยสิว เห็นไหมฮะ ก็จะมีความเก่ามีความสวยงามนะครับ ใบมีดนะครับลวดลายมันมีดสนิมขมอะไรต่างๆร่องเลือด ตรงกระดูกงูตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีความสวยงามนะครับ เป็นการ ตอกด้วยสิ่วมันทำ handmade ครับงานมือเห็นไหมฮะ ก็จะมีความสวยงามนะครับเป็นธรรมชาติของเขา อ่า ดูตรงกั่นจะแห้งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแห้งทั้งสองด้านนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็เก่าคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ซูมให้ดูตรง ใบมีดชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ใบมีดก็จะมีความเก่านะครับ ก็จะมีปิ้นบ้างเพราะว่าเป็นการตอกมือถูกไหมครับเพราะนั้นมันจะไม่เป๊ะชัดเจนไปทีเดียวเห็นไหมครับก็จะมีรอยปิ้น เพราะว่าเวลาการตอกนะครับน้ำหนักมือก็จะ บางครั้งมันก็จะมีผ่อนมี บานผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ความสวยงามนะครับ ร่องเลือดอะไรต่างๆเห็นไหมครับก็จะมีความเก่าเป็นธรรมชาติ สนิมขุมก็จะชัดเจนเห็นไหมครับ อ่านะครับนี่ผมใช้ดูตรง เนี่ยครับที่ผมบอกว่าเป็นสามกษัตริย์เห็นไหมครับเส้นกลางเนี่ยก็จะเป็นทอง ทีนี้มาดูตรงปอกนะครับ นะครับข้างในก็จะมีคราบไข่เก่า นะครับน่าเห็นไหมครับ ความเก่าของงานะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดปากกาที่มีความสวยงามและก็สมบูรณ์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้เจอมานะครับ ก็อดใจที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษาก่อนเพื่อที่จะเช่าหาบูชานะครับ เป็นความรู้นะครับเป็นวิทยาทานไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ทุกการติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจบวิดีโอนี้ก็ขออำนาจพระคุณศรีรัตนตรัยและบารมีของหลวงพ่อเดิมจงปกปักรักษาให้ท่านและคม ให้ครอบครัวของท่านและ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับ